คอมเมนต์นี้ครับ ก่อนอื่นสวัสดีวันที่ 22 สิงหาคม 2565 ครับ อยากรู้รายละเอียดประกันเจอจ่ายไม่จบโรคร้ายแรงนะครับ ผมจะอธิบายภายใน 3 นาทีนะครับ โรคร้ายแรงที่นิยมมากๆเลยนะครับ ของกรุงไทยแอกซ่านะครับ จะมี 2 แบบนะครับ แบบแรกนะครับ ชื่อว่า iCare นะครับ คุ้มครอง 5 กลุ่มโรคร้ายนะครับ 90 อาการนะครับในผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ 100 อาการในเด็กนะครับ และแบบที่ 2 ครับไอชิลนะครับ คุ้มครอง 70 โรคร้ายนะครับ ระยะเริ่มต้นนะครับ 20 โรคระยะรุนแรง 50 โรคชำระเบี้ยคงที่นะครับสำหรับ iShield นะครับ เบี้ยคงที่เลือกชำระ 5 ปี 10 ปี 15 ปี 20 ปีนะครับ เบี้ยที่ชำระไปมีมูลค่าด้วยครับ เหมือนกับประกันชีวิตแบบตลอดชีพเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูแบบแรกกันก่อนครับ แบบแรกนะครับโรคร้ายแรงนะครับ เจอจ่ายไม่จบหมายความว่าเราจ่ายไปเนี่ยครับเขาจ่ายตามระยะนะครับ ระยะเริ่มต้น ระยะรุนแรง ระยะปานกลางนะครับ เราป่วยระยะไหนเราจ่ายตามนั้นนะครับ 25% 50% และถ้ารุนแรงก็จะจ่าย 100%ถามว่าจ่ายยังไงจ่ายเป็นแยกเป็นกลุ่มนะครับเนี่ยครับเขาจะมีกลุ่มมะเร็งนะครับ กลุ่มอวัยวะสำคัญ กลุ่มระบบประสาทหัวใจ แล้วก็กลุ่มอื่นๆนะครับ จะมีรายละเอียดโรคนะครับ 90 โรคนะครับในผู้ใหญ่แล้วก็บวกเพิ่มนะครับอีก 10 โรคในเด็กนะครับที่อายุไม่เกิน 18 นะครับนี่ครับอีก 10 โรคในเด็กนะฮะรับรายละเอียดได้นะครับ เราเลือกซื้อความคุ้มครองได้นะ กลุ่มละนะครับ500,000นะครับสูงสุดกลุ่มละ 5 ล้าน ถ้าเราซื้อกลุ่มละ 5 ล้านก็คือคูณ 5 ไปเลยครับเนี่ยครับ 5 ล้าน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 สูงสุดนะครับ25 ล้านนะครับถ้า5 แสนนะครับก็สูงสุดก็2ล้าน5ที่สำคัญครับถ้าเราซื้อคู่กรมธรรม์ครอบครัวขึ้นไปได้รับส่วนลดเบี้ยประกันเพิ่มด้วยนะครับแล้วก็เบี้ยประกันลดหย่อนภาษีได้ตามกฎหมายนะครับแล้วก็ถ้าเราเคลมนะครับระยะรุนแรงครั้งแรกแบบประกันแบบนี้นะครับจะยกเว้นเบี้ยให้นะครับแล้วก็คุ้มครองให้อีก 4 กลุ่มโรคที่เหลือนะครับฟรีครับผมนี่ก็เป็นตารางเบี้ยสำหรับ iCare นะครับหลักพันต่อปีนะครับเริ่มต้นนะครับเนี่ย1,800เองนะครับอยู่ที่อายุและเพศนะครับของเราด้วยนะครับความเสี่ยงนะเข้ามาสอบถามนะครับว่าเราต้องชำระเบี้ยเท่าไหร่แผนไหนดีนะครับและนี่คือ iShield นะครับและข้อแตกต่างระหว่าง iShield กับ iCare คือ iShield เนี่ยเบี้ยเราจะคงที่นะครับเราชำระ 5 ปี 10 ปี 15 ปี 20 ปีนะครับมีทุนชีวิตให้นะครับถ้าไม่เคลมนะครับรับเงินเอาประกันคืนนะครับกรมธรรม์มีมูลค่านะครับแต่ถ้าเคลมนะครับก็ระยะเริ่มต้นนะครับ 25% นะครับระยะรุนแรงนะครับเคลม 100% นะครับคุ้มครองนะครับ20 โรคระยะเริ่มต้นคุ้มครอง 50 โรคระยะรุนแรงครับนี่ครับเบี้ยที่ชำระนะครับก็จะมีแบบ 5 ปี 10 ปี 15 ปี แล้วก็ 20 ปีนะครับแบบ iShield ไม่มีความซับซ้อนอะไรครับแต่เป็นกรมธรรม์เบี้ยคงที่คุ้มครองโรคร้ายแรง แล้วก็มีมูลค่านะครับมีมูลค่าลดหย่อนภาษีได้ตามกฎหมายครับใครสนใจทักเข้ามาสอบถามครับ